และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ จังหวัดเพชรบุรีจัดกิจกรรมสร้างฝายกักเก็บน้ำและปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหาคม 2565 ค่ะ วันที่ 10 สิงหาคม 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายอำเภอหนองหญ้าปล้อง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสา ร่วมโครงการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ สร้างฝายกักเก็บน้ำอำเภอหนองหญ้าปล้อง ณ ลำห้วยหินเพิง บริเวณหลังพื้นที่โรงเรียนบ้านลิ้นช้าง ตำบลยางน้ำกัดเหนือ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 จิตอาสาเพชรบุรีพร้อมใจร่วมโครงการสร้างฝายกักเก็บน้ำอำเภอหนองหญ้าปล้อง เพื่อให้ชาวบ้านพ้นความเดือดร้อน จากที่ผ่านมาต้องประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก ทำให้ขาดแคลนน้ำในด้านการเกษตรและน้ำอุปโภคบริโภค อีกทั้งประสบปัญหาอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเข้าพื้นที่การเกษตรและท่วมบ้านเรือนซ้ำซาก ทำให้พืชผลการเกษตรเครื่องมือทางการเกษตรและทรัพย์สินของประชาชนได้รับความเสียหาย และสานต่อโครงการอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการ และสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และต่อจากนั้นนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายพันทัศน์ หิรัญจิรวงศ์ ประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ภาคเอกชนและประชาชน ร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ณ ศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนหมู่ 10 ตำบลบางขุนไทร อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี โดยทางหอการค้าและบริษัทโตโยต้าเมืองเพชร ได้นำพนักงานมาปลูกป่าชายเลนบนพื้นที่ 10 ไร่ จำนวน 7,110 ต้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเยาวชนรุ่นใหม่ตระหนักถึงพระองค์ท่าน ลูกหลานในพื้นที่จะได้ใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำ เยาวชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ส่งเสริมอาชีพ สร้างความมั่นคงให้ชาวบ้านอย่างยั่งยืน